ตอนนี้ก็ นักเรียนก็นักเรียนหญิงนักเรียนหอหญิงก็ได้รวมเรียบร้อยแล้ว ไอ้ พิติ ส่องไฟฉาย ส่องไฟฉายเลยครับเออส่องนำหน้าครู ซื้อรอครูก่อนสิเออตัวนี้ตัวนี้ วันนี้ทิติ มาจากบ้านแล้วทิติกับธาดาเนาะ ทิติกับธาดากลับมาแล้ว เมื่อเช้าครูก็พูดถึง ทิติธาดาอยู่ บอกว่าคงมาวันนี้แน่นอนนะ มาแน่นอนละเลยมาจริงๆด้วยอ่ะ ทิตินี้ พ่อมาส่ง มีเรือเนาะ นั่งเรือจากโน่นมากี่นาที นั่งเรือมาจากบ้านมาถึงแม่สำแลบกี่นาที ถึงชั่วโมงไหม
นะ
ถึงชั่วโมงไหมจาก
ถึง
จากบ้านเราจาก ฝั่งโน้นอ่ะ อันนี้ปิดเปิดหมดแล้ว จากบ้านเรามา มาถึงแม่สำแลบนี้ถึงชั่วโมงไหม
ถึง
ชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอ
สาม
ชั่วโมงฮะ
สามชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าฮะ
สามชั่วโมงกว่า
เป็นสามชั่วโมงเลยนะ
เออ
โอ้ใส่น้ำมันเยอะสิเนี่ย
น่าจะเกือบสี่ชั่วโมง
โอ้นี่ถ้าเกิดค่าเรือนี่ปกติเขาเสียเท่าไหร่จากโน้นมาแม่สำแลบเนี่ย ฮะ
อืม
ค่าเรือประมาณเท่าไหร่ค่าเรือ เป็นร้อยบ้างเนาะ บ้านอยู่ใกล้กับ อ๋อเราบ้านเราอยู่ริมน้ำเลยเปล่า หรือเดินเข้าไปอีกก็ไกลไหม ฮะ อยู่ไกลไหมจากจากแม่น้ำไปอ่ะจากแม่น้ำโขง
ไม่ครับ
ไกลไปอีกเลยเหรอ
ครับ
มีตลาดมีอะไรไหมแถวนั้นอ่ะ
อืมไม่มีครับ
อยู่ในบ้านอยู่ในป่าเหรอ
มีแต่บ้าน
อยู่ในป่าอยู่ใน
ไม่ครับ
อ๋ออยู่จังหวัดอะไรไม่รู้จักเนาะ เรารู้จักจังหวัดเราไหม ไม่รู้จักจังหวัดเหรอ อ่าพรุ่งนี้เราต้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะล็อกกุญแจเด็กและวันจันทร์เนาะ จะล็อกตอนเช้า คุณเดี๋ยวนี้ใช้ระบบล็อกเลยนะล็อกหอละ ล็อกหอ เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวดู มาครบแล้ว นักเรียนผู้หญิงขาดหนึ่งคนคือ ไม่ใช่ขาดคือกลับบ้านหนึ่งคนคือพิริยาเนาะ พิริยา นอกนั้นมาครบแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูน้ำก่อนว่าเปิดไว้เปล่าน้ำอ่ะ ไปดูน้ำนะส่องส่องดูน้ำหน่อย ส่องดูน้ำหน่อยเนาะ มานี่มานี่มาส่องดูน้ำก่อน เขาเปิดไว้ไหมน้ำอ่ะ เปิดไว้ไหม มีสีออกมาไหมสีไฟ ออกไหมดูที่
ไม่เปิดครับ
ไม่เปิดแล้วไม่เป็นไรละเออเขาปิดละ เรียบร้อยแล้ว ถนนนี่เปิดแล้วเนาะไฟถนนเนี่ย ไฟถนนเปิดแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ลงตัวแล้ววันนี้เนาะ ลงตัวแล้ว
เซเลม